โดนสาวๆ aespa ตกให้อย่างจังมาชมนิทรรศการ potd aespa Exhibition in Bangkok ที่
เมื่อ P จัด
Napalai Terrace ชั้น เจ็ด ICONSIAM นะคะในงานชั้นหนึ่งจะมีโซนจำหน่ายของที่ระลึกมาให้แฟนๆ
ใน
ได้เลือกช็อปกันจุกๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแฟชั่น อุปกรณ์ต่างๆ ผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ photocard limited edition รวมถึงสินค้าพิเศษที่จัดทำขึ้นเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะน่ารักน่าเก็บน่าสะสมนี้นอกจากเขาจะตกแต่งไว้ต้อนรับแฟนๆ
โฟ นะ ที่
แล้วได้เลยว่าแทบจะทุกมุมเหมือนเป็นสตูดิโอถ่ายภาพน่ารักย่อมๆเลยไปต่อกันที่โซนตู้ถ่ายภาพให้เราได้ถ่ายภาพเสมือนว่าร่วมเฟรมอยู่กับสาวๆไปเลยถ่ายคู่กับเมนคนไหนก็เลือกได้เลยค่ะ
พูด เหมือน และ ที่ เลือก
เวลาถ่ายก็จะเหมือนมีสาวๆมายืนถ่ายรูปคู่กับเราแบบนี้เลยอะไรมันจะน่ารักขนาดนี้มุมนี้กับมาสคอตสีที่จะตั้งรอให้พี่ๆแวะเข้ามาทักทายกันนะคะก่อนขึ้นไปชั้นสองมาแวะจิบน้ำกันที่มุมนี้ก่อนเลยขนาดแก้วน้ำในงานยังมาพร้อม
อะไร และ ตัว ค่ะ ขนาด
cup sleeve สุดน่า
ที่
รักสามารถเก็บกลับบ้านเป็นของสะสมได้ด้วยพลังกันแล้วก็ไปชั้นสองต่อเลยค่ะชั้นสองจะแบ่งเป็นห้าโซนที่หนึ่ง
เติม ค่ะ โซน
เอส เอ็น เอส Room จะพาไปท่องโลกอันสดใสเจิดจ้าของสาวๆ
ที่
aespa เป็นการแนะนำตัวทำความรู้จักกับสาวๆให้มากยิ่งขึ้นก่อนนะคะ
เหมือน และ
ขอแอบแนะนำว่าใครจะมานิทรรศการนี้กล้องมาด้วยถ่ายแบบเปิดแฟลชสาดบอกเลยว่าจะสวย
คะ พก เพราะว่า
มากๆความแสงความไฟของที่นี่จัดไว้ดีมากแล้วนะคะโซนที่สองจะเป็นโซน
โซน
multi shop แสดงชุดขึ้นเวทีคอนเสิร์ตของสาวๆ
ดอก
ซึ่งเป็นชุดที่สวมใส่จริงนะทุกคนพร้อมไอเทมชิ้นโปรดของแต่ละคนด้วยกันที่โซนที่สาม
อืม ต่อ
Living Room ลองฉากในมิวสิกวิดีโอยอดฮิตอย่าง
จำ Better Things
โซนที่สี่ เป็นพื้นที่จัดกิจกรรม Interactive ให้ผู้เข้าชมได้โต้ตอบกับสมาชิกสาวๆทั้ง
แบบ ที่
สี่นี้นะคะ
ตรง
จะเป็นตู้ให้เราเข้าไปเป่ายิงฉุบเล่นกับสาวๆได้เลยตรงนี้เมื่อเราไปแตะสาวๆในจอเขาจะขยับตอบโต้กับเราด้วยนะคะตรงนี้เป็นของที่ระลึกที่ให้แฟนๆมาทำกันเองนะตาปั๊มของสมาชิกคนต่างๆนั่นเองโซนสุดท้ายนะคะ
และ ตรง เป็น และ
โซนที่ห้า เป็นโซน jungle สร้างบรรยากาศให้รู้สึกเหมือนกำลังผจญภัยไปกับสาวๆเลยมีถึง
ที่ งาน
ยี่สิบเจ็ด ตุลานี้นะคะทุกคนมากันนะ
ตาม